ขอแต่งตั้งให้ชาวีหลานชายของดิฉันขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานอมราพรคอร์ปอเรชั่นแทน และผู้หญิงที่จะมาเป็นสะใภ้ในบ้านอมราพรก็คือ อารยาคนสนิทของฉัน
คุณย่า ถ้าคุณย่าใช้สมองใคร่ครวญสักนิดคุณย่าจะสำเนียกว่าผมกับอารยาไม่ชอบกัน
ถ้าจะพูดกับย่าอย่างนี้ด่าย่าว่าควายเลยดีไหม
นี่ดีดีค่ะเพื่อนสนิทของชาวีตอนอยู่ที่เมืองนอกนะคะ
ดีดีจะตบมันเลือดมาล้างเท้า
ฉันอารยาวิวัฒนานนท์ไม่มีวันยอมเธออีกต่อไป
ที่นี่รับสมัครคนสวนใหม่อะฮะ
ไพโรจน์ฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็นทั้งที่ฉันไม่เคยรักใครมาก่อน
หน้าอกนายแปลกๆนะไพโรจน์ นี่นายกินเวย์โปรตีนเสริมกล้ามเนื้ออกมาใช่ไหม ใหญ่ดีนะ คุณพระ ฉันจะจูบเธอให้ปากระบมจนเธอไม่สามารถจูบใครได้อีก
ฉันนี่แหละทายาทที่แท้จริงของบ้านหลังนี้
ทำอะไรกันน่ะ ไปชู้กับแฟนกูเหรอ
กามเทพเจ้าค่ะช่วยส่งความรักครั้งใหม่มาให้ชลลี่ทีเถอะค่ะขอให้เขาเป็นคนจริง จัดหนักจัดเต็ม
ที่ฉันจับตัวเธอมาเนี่ย ก็เพราะต้องการเธอชดใช้กรรม ด้วยการสร้างรีสอร์ทแห่งนี้ขึ้นมาใหม่
สร้างรีสอร์ทนี้ขึ้นมาใหม่ แกจะบ้าเหรอฉันไม่ใช่อีตันไทยนะที่ทำทุกอย่างได้คนเดียวอะ
อย่าพูดมากจะดีกว่านางดีดีเธอทำลายที่นี่ลงด้วยมือของเธอเองเพราะฉะนั้นเธอต้องสร้างมันใหม่ด้วยมือของเธอเองเช่นกัน
แต่ฉันไม่ใช่ดี
เฮ้ย
ฉันใช่ดีดีอยู่แล้วอะ เลิกตบสักที